ยังไงรบกวนอยู่ ให้เสร็จพิธีนะครับ เชิญเข้ามาข้างในด้วยนะครับนักศึกษาทุกคนนะครับ
ค่ะก็ขอความร่วมมือนะคะต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่าน ค่ะมอบรางวัลนะคะการประกวดพานไหว้ครู ในวันนี้นะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านผู้ชมจิตธานีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ รางวัลชมเชยนะคะอันดับที่3ได้แก่
สรท.ห้วยใหญ่
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอเชิญตัวแทนมารับมอบด้วยนะคะ ส.